ฝากทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่เพ็ญด้วยนะคะ รับชมคลิปอย่างมีความสุขจ้า ทักทายทุกท่านค่ะ วันนี้มาพบกับวิธีการ ปั่นข้าวคั่วกันทุกคน นี่เดี๋ยวนี้นะไฮเทคนะ ใช้เครื่องจ้า นี่ลงมาก็เป็นแบบนี้เลยข้าวคั่วหอมๆค่ะถุงละ10 บาทค่ะ โหยังร้อนอยู่เลยนะเนี่ย หอมจริงค่ะ หอมมากๆเลย
ดำๆเยอะๆนะขมเลย นี่มันไม่ค่อยมีเนาะ อย่างเงี้ย
แล้วที่บดใช่ไหมสมัยก่อนเป็นที่บด
เออ
เดี๋ยวนี้ใช้เครื่อง
เขาใส่ข้าวแป้งบดข้าวแป้ง ถ้าจะทำขนมเนี่ยแม่ทำขนมเกลือขาย เขาให้ที่เขาให้ก้อนข้าวลูกเล็กๆเนี่ย
ข้าวคั่วที่นี่ใช้ข้าวเหนียวนะทุกคน
เอาไม่ใส่นี่
นี่ค่ะสีสันเป็นแบบนี้เลย จะหมดแล้วเติมลงไป เติมลงไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปกรอกใส่ถุงนะทุกคน หมด ได้เยอะเลยค่ะ จะเต็มหม้อแล้ว กระบวนตอนต่อไปก็คือ นำไปกรอกใส่ถุงจ้า อันนี้แผนกตักนะคะ อันนี้แผนกกรอก อันนี้แผนกมัดค่ะทุกคน <laughs> นี่ค่ะ พอเรามัดแล้วนะ เราจะได้ถุงแบบนี้นะคะ ราคา 5 บาททุกคน เออ ถูกขั้นสุด